ายกะลายนะครับปีนี้ชาวนาเป็นยังไงน้อเนาะนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำ
ฝนมาถิ่มช่วงจังสั่นนะจังคอยมา
จี ที เอตอนนี้เราเข้านะครับแล้วเรากด
ต่อเนื่องกันมือแรงเนาะข่าวคำย่ำแรงช่วงหกโมงแรงหอดทุ่มหนึ่งช่วงนี้เบิดเวลาแล้วครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานบุญมาพันดวงที่เปิดโอกาสให้ลุงกี้
ออฟไลน์นะครับออฟไลน์แล้วก็มาจัด หน้าจอดำแล้วผมจะมาสอนแก้นะ
หาข่าวคราวมาฝากคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาจังสี่ทุกมือทุกมือครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยครับเมื่อนี้
นะ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สอนแก้นะ เลยก็ให้เราออกเกมนะครับ
ให้กินแซ่บกินนัวเด้อกินลาบงัวขัวไก่ครับไผฝันคิวคิวตีเลขแม่นๆให้ถึงได้หลายก็แล้วกัน
ตู้เข้าแอปแซดเอนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
โชคดีสุขุสุขคน สวัสดีครับ
อีแว่ให้ข่อยปรึกษาแหน่แม่นหยังล่ะฝนตอนเจ้าเป็นสาวนั่นเจ้าเคยซื้อของให้ผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวติ
นั่นครับให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลด นะแล้วก็หาไฟล์ที่โหลดไว้ กดดู
คนใดล่ะ
โต้กด เออ
โอ้ยเนาะไผก็ได้
มันตรงนี้ครับ หนึ่งครั้งนะ
ที่เจ้าเคยซื้อของให้นั่นน่ะมันก็หลายคนเนาะ
กดสามจุดให้มันแล้วก็เลือกหลายอย่าง
คันสินับเบิ่ง มันก็ลืมบ่ได้ฝนเอ้ย
กดติ๊กติ๊กติ๊กถูกให้หมดนะครับ
หูย
ถ้าไม่ติ๊กให้หมดมันจะ
เวลาย่างชนกันก็ต้องบอกเขาก่อนเด้บอกว่าจังไดล่ะพี่
มันจะเป็นขั้นตอนแบบเดิมนะครับ
ว่าเคยจีบเฮา
ติ๊กถูกให้หมดเลย
ตอนเจ้าเป็นสาวนั่นคนงามบ้านเฮามีไผแน่พี่
อันนี้ไหล Android สิบสามครับ
มีไผแน่วะติ
Android สี่ Android สิบห้าสามารถทำได้นะ
ก็มีเอื้อยกับสาวน้อยสองคนหั่นแหล้ว แต่ว่าอีน้อยมันก็บ่อยู่ดอก แสดงว่าเจ้างามผู้เดียวแม่นบ่นี่คิดว่า
กดข้างบนนะครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับแล้วกด
โอ้ยไผอยากเห็นได้เนาะยายนี่แหมหวยจักคักบ่คักละฝนผู้บ่าวบึงกาฬสิล้มสิตายนำพู้นแหล้วเป็นหยังล่ะพี่มันเมาเหล้าว้าย
สองจุดข้างบนนะแล้วก็กด Android แล้วก็ Data นะครับ หา ความรู้สตาร์เกม
เขาเมาเหล้า
จี ที เอ San นะครับแล้วก็เข้า
อุ้ยว่าแม่นสิคักผู้บ่าวอยู่ปากซันก็ให้นำผู้ใดลองเบิ่งซะแล้วปาดเขาคือสิมักเจ้าแฮงเนาะพี่
กดวางได้เลยนะครับ นำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมด ก็กดทันทีแล้วก็
บ่แล้วไฟไหม้เฮือนมันหั่นแหล้วเว้ย
ทำให้หน้าจอไม่ดับด้วยนะครับ แล้วก็รอให้มันถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเล่นได้นะ
สมัยนี้เฮาก็บ่ฮู้แล้วว่าเขาซื้อหยังให้กันเนาะ โอ้ยก็ให้ปรึกษาแน่เจ้าก็ได้
คุณ
เฮาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ เจ้าก็บ่ทันได้เฒ่าเด้ล่ะพี่คนรุ่นเดียวกันบ่เป็นตะเมิงเท่าเจ้าเด้
แต่ว่าถ้าเราทำแล้วมันแน่แสดงว่ามันเป็น
ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของหั่นแหล้วฝนเอ้ย ดูแลจังใดล่ะพี่บอกข่อยแน่
มันเกี่ยวกับมันมันเกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวโทรศัพท์นะมันเกี่ยวกับตัวเกมนะครับมากกว่านะ
ก็น้ำสไลด์แดงที่เปิ้นดีพรีเมียมกล่องสีเขียวนั่นเด้ซื้อมากินนะแม่
ดูนะครับว่าเราจะได้ไหม
น้ำบุญมาพันดวงนั่น เบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สองสาม
แล้วก็จะมาดูผลลัพธ์กันเลยครับตอนแรกมันจะหน้าจอแบบดำมากนะมันจะ
สถานีวิทยุรวมใจไทยลำพันชาติ
จะดำนะครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์
อันนี้เป็น Android สิบสอง สิบสามแล้ว
เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่ หก ตำบลวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ติดต่อศูนย์แปด
มามามา แล้วเราจะไป ก็เราลงเสร็จแล้วเราก็จะไปดูนะครับ
เก้า สองสี่เจ็ดศูนย์แปดหกเจ็ด
ในเกมนะว่ามันจะเล่นได้ไหม
แปดหก
จะเหมือน
เก้า สอง สี่เจ็ด
เมื่อกี้ไหมนะครับ เออผมจะไม่ตัดคลิปนะ ผมจะให้มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันจะดีกว่านะครับอ่ะ
คุณกำลังฟัง
ก็รออยู่
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์
รอ
เมกะเฮิรตซ์ วังสามหมอ อุดรธานี โทร ศูนย์แปดหก
รอครับรออย่างเดียว
เจ็ดแปดหกเก้าสองสี่เจ็ด เพลงดังสารดี
ถ้าเราทำเสร็จแล้ว เราก็เข้ามาในเกมแล้วก็กดออฟไลน์ได้เลยนะครับ เกมออนไลน์เอาคนเป็นออนไลน์ก็เลยทำทำงาน
เปิดแล้ว
แต่ว่า
เปิดแล้ว ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ
ทางเป็นออนไลน์
จากบุญมาพันดวง
มันจะ บางครั้งติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ
จำหน่าย น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอ็มโค
เออถ้าเป็นออนไลน์มันจะติดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นออฟไลน์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลดวงตาบี ไอ Star
มันจะติดบ้างติดบ้างนะบางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะก็ได้ทำไมนะ
บำรุงสายตาผลิตภัณฑ์สำหรับท่านสุภาพสตรี เลอฟ้า อาหารเสริมเพื่อสุขภาพสำหรับคุณผู้ชาย วี วัน Herb โปรตีนพืชฟาสโก สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง
เอาเข้า
สูตรหน้าใสและสูตรระงับกลิ่นกาย
มาดูผลลัพธ์กันเลยเมื่อกี้มันจะหน้าจอดำนะ
กาแฟสำหรับท่านชาย บีสตรอง
มา
ยาสีฟันสมุนไพร แอสตาแซน
นี่นะครับเล่นได้เลยนะ
ศูนย์จำหน่ายประจำอำเภอวังสามหมอตั้งอยู่ที่
สำหรับใครที่ เป็น
ถนนวังสามหมอไปวาริชภูมิ
ขนาดนะครับก็
ติดกับศูนย์คูโบต้าแห่งใหม่
นี้เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องไป
ทางไปอำเภอวาริชภูมิ
สำหรับ
ใกล้กับร้านเทียนทองเนื้อย่างเกาหลี
ก็สามารถเล่นได้เลยนะ วิธีนี้เป็นวิธีสำหรับ Android สิบสามสิบสี่ขึ้นไปนะครับสามารถทำได้เลยนะ
ศูนย์จำหน่ายประจำอำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่
โดยที่
ซอยทางเข้าไปรษณีย์
เรานะครับไม่ต้องแตกไฟล์เลยก็ได้นะครับทำอย่างนี้เลยโหลดเกมมาทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ
อำเภอท่าคันโทประมาณสิบห้าเมตร และศูนย์จำหน่ายประจำอำเภอศรีธาตุตั้งอยู่ใกล้กับสามแยกอำเภอศรีธาตุไปทางบ้านกก
มันจะเป็นสูตรที่ใครๆก็เคยทำนะ แต่ ก็นี้ก็จะ
ห่างจากสามแยกประมาณร้อยเมตร
จะลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
หรือตั้งอยู่ตรงข้ามกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลศรีธาตุสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ลุงเสียงวา โทรศัพท์ ศูนย์แปดหก
ขอบคุณครับ